สวัสดีค่ะ นกมีดหมอนะคะ วันนี้นกได้มีมีดของหลวงพ่อรุ่ง วัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ขนาดความยาวอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ด้ามรวมฝักนะคะ จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ จะรัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่าน นี่นะคะ เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ของหลวงพ่อรุ่งนะคะ เป็นมีดขนาดเล็กนะคะ ทุกท่าน ด้ามงานะคะ ให้ทุกท่านได้ชมชัดๆนะคะ มีดเล่มนี้ได้มาแบบไหนก็จะให้ทุกท่านชมแบบนั้นนะคะ ความเก่าของมีดนะคะ ดูนะคะ งาก็จะมีรอยร้าวรอยแตกนะคะ ตามภาพเลยนะคะ เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ทุกท่าน เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ นี่นะคะทุกท่าน ความยาวใบมีดจะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ท่านก็จะลงตะกรุดไว้ที่สามดอกนะคะ ที่สันมีดนี่นะคะ ของหลวงพ่อรุ่งนะคะ เป็นลายสีมาเปลวเพลิงนะคะ เป็นมีดขนาดเล็กนะคะทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด สี่ สี่ ห้า ค่ะ นี่นะคะทุกท่าน ท่านจะลงตะกรุดไว้ที่นี่สามดอกนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งนะคะ เป็นมีดหั่นหมากนะคะ ท่านใดอยากบูชานะคะ ก็โทรมาสอบถามทักทายกันได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักมานะคะ มีดเล่มนี้ พุทธคุณของท่านเข้มขลังแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจหรืออยากบูชานะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปให้ด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ